สมหมาย ชาแนล
สวัสดีครับนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย ชาแนลครับพี่น้องมาอีกแล้ว วันนี้พาพี่น้องเดินทางมาอยู่ที่ อำเภอคูเมืองครับผมนะบ้านพะไล ตำบลถลุงเหล็กครับผมนะ วันนี้มาชมทีมงานหนูดันกระมวลพรนะฮะ เจ๊พาหมูสดอ้วนจังนะฮะ นะ วันนี้ ทำการแสดงอยู่ที่ บ้านพะไลตำบลถลุงเหล็กครับผมอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องนะ นะวันนี้มีโอกาสมาเก็บบรรยากาศครับผมนะ ระบบนะของทีมงานกมลพรให้ชมนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะช่องสมหมาย ชาแนลครับผมนะช่อง บางประโอนกลเจ้าเองครับผมนะ วันนี้ลงนะสวยงามเลยครับผมตู้ลำโพงเบส ครั้งละสิบสองดอกนะครับผมอุ้ยสวยมาก นะคลิปนี้ จัดเรียงของได้สวยมากครับผม ทีมงานเจพากมลพรภาพยนตร์นะ อันนี้ลงโจน่าจะเป็นจอสิบสี่เมตรครับผม สูงห้าชั้นนะ จอสิบสี่เมตร ลงอยู่กับสนามโรงเรียนนะครับผมนี่เป็นโรงเรียนนะครับผม นะโรงเรียนบ้านพะไล เดี๋ยวพามารีวิว นะระบบ power นะของทีมงานกมลพรจะมีอะไรใหม่ๆให้ชมไหมวันนี้ สวัสดีครับนะสวัสดีอาจารย์ด้วยครับผม
สวัสดีครับผม
นะอาจารย์วันนี้มีอะไรใหม่ๆให้ชมบ้างครับเนี่ย
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม <laughs> ระบบเสียงรังสรรค์ซาวเนาะอาจารย์เนาะ
วันนี้ผมลงหกตู้
หกตู้สิบสองดอก
ใช่ ดอกบวมนะครับ ตู้อยู่บนรถ
อ๋อตัวอยู่บนรถนะ วันนี้ก็นี่ครับผมเจ้าของหน่วยครับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวชมฝั่งนี้น่าจะเป็นระบบ power
ครับผม เชิญครับเชิญครับ ของรังสรรค์ครับผม
รังสรรค์ซาวครับผมมีด้วยกัน เจ็ดแท่นครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแท่นด้วยกัน แล้วก็จะมีชุดครอสนะครับผมนะ แล้วก็เป็นชุดรองเสียงนะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะ
สิบห้าปียี่สิบปีแล้วมั้ง
น่าจะเป็นมิกครับผมนะ เนี่ย